ใครมีรถต้องฟังทางนี้ ถ้าวันหนึ่งเล่มทะเบียนรถของคุณหาย ไม่ว่าจะเก็บจะลืม ย้ายบ้านแล้วเอกสารหาย หรือน้ำท่วมบ้าน สารพัดที่เอกสารสำคัญของเราอาจสูญหายได้ จะต้องทำยังไง ต้องแจ้งความก่อนไหม แล้วทำเล่มใหม่ใช้เอกสารอะไรบ้าง คลิปนี้ชบาจะพาคุณไปดูทุกขั้นตอนแบบละเอียด ตั้งแต่การแจ้งความ เตรียมเอกสารไปจนถึงการรับเล่มใหม่กลับบ้าน รับรองว่าดูจบจัดการเองได้แน่นอน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ชบาด้วยนะคะ เล่มทะเบียนรถคือเอกสารสำคัญนะคะ ที่ใช้ยืนยันความเป็นเจ้าของรถ และบอกข้อมูลต่างๆ เช่นเลขตัวถัง เลขเครื่องยนต์ และชื่อผู้ครอบครอง ถ้าหากหายไปอาจสร้างความยุ่งยาก เสียเวลาให้กับเราในการขายรถ โอนรถ ต่อทะเบียน ทำไฟแนนซ์ หรือแม้แต่การเดินทางไปต่างจังหวัดก็ได้ค่ะ หลายคนสงสัยว่าเล่มทะเบียนรถหายต้องแจ้งความก่อนไหม คำตอบนั่นก็คือ ถ้าหากคุณกังวลว่าจะมีคนเอาเล่มของเราไปปลอมแปลง กลายเป็นคดีความได้ แนะนำว่าให้เราไปแจ้งความบันทึกประจำวันไว้ก่อนว่าเล่มทะเบียนรถของเราสูญหายไปนะคะ แล้วก็เก็บใบแจ้งความนี้เพื่อใช้เป็นหลักฐานยืนยันได้ค่ะแต่ถ้าหากเราไม่แจ้งความล่ะ แล้วไปขอทำเล่มทะเบียนรถใหม่ที่ขนส่งได้เลย ทำได้ไหม คำตอบก็คือได้ เพราะตอนนี้ที่ขนส่งทุกพื้นที่เขตจะมีเอกสารบันทึกถ้อยคำให้เรากรอกนะคะ ในกรณีแจ้งเอกสารหรือแผ่นป้ายทะเบียนสูญหายค่ะ เราก็ไปที่ขนส่งกรอกเอกสารบันทึกถ้อยคำนี้แทนได้ค่ะ ส่วนเอกสารที่ต้องเตรียมไปนะคะ นั่นก็คือใบแจ้งความจากตำรวจหากเราไปแจ้งความมาแล้ว และใบบันทึกถ้อยคำเอกสารสูญหาย บัตรประชาชนตัวจริงของเจ้าของรถ ย้ำว่าต้องเป็นบัตรประชาชนตัวจริงเท่านั้น หนังสือรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคลและสำเนาบัตรของผู้มีอำนาจลงนาม ในกรณีที่รถคันนั้นเป็นชื่อบริษัท หรือจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลค่ะ และถ้าหากไม่สามารถไปดำเนินการเองได้ ให้ทำหนังสือมอบอำนาจนะคะ สำเนาบัตรประชาชนของผู้รับมอบอำนาจด้วย ส่วนขั้นตอนการขอเล่มทะเบียนใหม่ก็ง่ายมากค่ะ ให้เราเตรียมเอกสารทั้งหมดให้ครบตามที่บอกไปก่อนหน้านี้ แล้วเดินทางไปที่สำนักงานขนส่งในพื้นที่ที่รถนั้นจดทะเบียนไว้ เช่น หากรถจดทะเบียนไว้ที่กาญจนบุรี ก็ต้องไปที่สำนักงานขนส่งจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ยื่นเอกสารที่เตรียมมา กรอกเอกสารบันทึกถ้อยคำที่ขนส่ง และแบบคำขออื่นๆ หลังจากนั้นก็ชำระค่าธรรมเนียมค่ะ 55 บาท เป็นค่าคำขอ 5 บาท และค่าใบแทนเล่มอีก 50 บาท แล้วเราก็ไปรอรับคิว และรอรับเล่มทะเบียนใหม่ได้เลยค่ะ เล่มใหม่จะมีตราประทับว่าออกแทนเล่มที่สูญหายนะคะ และจะแสดงเฉพาะชื่อเจ้าของปัจจุบันค่ะ แต่ประวัติการครอบครองรถจะยังคงเหมือนเดิมค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว หากเพื่อนๆท่านใดไม่มีเวลา ต้องการใช้บริการของชบา ให้ช่วยดำเนินการให้ก็ทักมาสอบถามกันได้เลยนะคะ จะเป็นการแอดไลน์เข้ามาหรือสแกน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีคำถามอีกหลายๆคนนะคะ ที่สงสัยมาก ถามเราเข้ามาเราก็จะมาตอบให้ค่ะ เช่น ในกรณีที่เล่มทะเบียนรถหาย ยังไม่ได้โอนรถจะทำยังไงคำตอบนะคะ ต้องขอเล่มใหม่ก่อนนะคะ จึงจะสามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ แล้วถ้าหากทะเบียนเล่มรถหายทำที่ต่างจังหวัดจะทำได้ไหมคำตอบคือไม่ได้นะคะ ไม่สามารถทำที่ต่างจังหวัดได้ ต้องไปทำที่สำนักงานขนส่งในจังหวัดที่รถจดทะเบียนไว้เท่านั้น และถ้าหากคุณไม่สะดวกไปทำเอง สามารถทำหนังสือมอบอำนาจให้คนอื่นไปทำแทนได้ค่ะ แล้วถ้าเล่มหายล่ะเข้าไฟแนนซ์ได้ไหม ต้องบอกว่าสามารถเข้าไฟแนนซ์ได้นะคะ แต่ไฟแนนซ์บางที่อาจให้วงเงินที่ต่ำลงค่ะ แนะนำให้ทำเล่มใหม่ก่อน แล้วค่อยยื่นขอไฟแนนซ์ค่ะ สุดท้ายเล่มหายต่อภาษีได้ไหม ถ้าหากคุณมีสำเนาทะเบียนรถอยู่ ยังสามารถต่อภาษีได้ แต่ถ้าไม่มีสำเนาทะเบียนรถเลย ต้องขอเล่มใหม่ก่อนนะคะ จึงจะต่อภาษีได้ เห็นไหมคะว่าขั้นตอนการขอเล่มทะเบียนรถใหม่นั้นไม่ยาก เตรียมเอกสารให้พร้อมไปที่ขนส่งก็เสร็จค่ะ อย่าปล่อยให้ปัญหานี้ค้างคา เพราะถ้าเวลาต้องใช้เอกสารจะยุ่งยากกว่าที่คิดนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ชบาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆ เกี่ยวกับรถยนต์และการใช้ชีวิตกันนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชบาด้วยนะคะ